ซีทีเอฟทัวร์มาแววแวว
สวัสดีครับ จาก ซี ที เอฟ Gaming Channel นะครับผมวันนี้ ก็มีสินค้าราคาถูกจะมารีวิวนะครับ ซื้อมาจาก Lazada อ่าก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เตาแก๊สปิกนิก ราคาประหยัด อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี้ หน้าตากล่องนะฮะสั่งมาแล้วจาก Lazada นะครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยังชุนหรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ มาแกะดูข้างในนะ นี่กล่องกล่องขาดมาเล็กน้อย วางข้างล่างนะครับ อ่า แกะออกมาก็จะมีกระเป๋าใส่มาให้ โอ้โห เยี่ยมเลยนะฮะ สินค้ามาตรฐานโลก เปิดออกมาปุ๊บแยกเลย แล้วก็มีเขาเรียกเป็น คู่มือครับ user manual เป็นภาษาอังกฤษ อืม ประมาณนี้นะครับ ภายในโอ้ยซิปปิดไม่หมดด้วยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ช่องนี้เป็นช่องเสียบหัวกระป๋องแก๊ส ฮะนี่ตัวปรับวาล์วแก๊ส ตัวนี้น่าจะเป็นตัวจุดไฟ อ่า ตรงนี้พับกลางออกมาได้นะครับ นี่ แล้วก็เอาเตามาวาง กลางมาประมาณนี้นะครับ อ๋อกลางขาได้ด้วยขาข้างล่างนะครับ ตรงฐาน สองร้อยกว่าบาทนะครับผม นี่รวมส่งเรียบร้อยแล้ว
นี่มันโดรนชัดชัด
อ่าเดี๋ยวให้ช่างกล้องซูม รอบๆ product นิดนึง ต่อนะครับ อันนี้หม้อที่จะ test ก็คือจะเป็นต้มชาบูนะครับ เป็นหม้อหม้อสนามแบบนี้นะ เป็นหูจับ เขาเรียกอะไรนะอลูมิเนียมใช่ไหมอลูมิเนียมเคลือบอะไรสักอย่างอันนี้ก็เป็นเซ็ต ผลิตภัณฑ์จาก น่าจะ อ่าพี่จีนเหมือนกันนะครับ
ว่าเป็นคงจริงว่ามาหาจริงอยู่ไรเมืองไทย
ซื้อมาถูกๆแล้วก็แก๊สที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นกระป๋องแก๊สที่เสียบด้านข้าง เสียบตรงนี้ นี่นะ เปิดฝาออกมาครับเป็นจุกอย่างนี้นี่ มาเสียบกันเข้าไปเลย เสียบยังไง อ่ะมากันต่อนะครับ วิธีใส่กระป๋องนะครับ ตรงตรงที่ล็อกกระป๋องมันจะมีเป็นเป็นเขี้ยวล็อกสองข้างนี่นะฮะ กระป๋องเราก็จะมีร่องบากหนึ่งอันนะครับ นะให้เราเอา หนึ่งหนึ่งข้างนะครับ เกี่ยวเข้าไปก่อนอย่างนี้ แล้วก็ให้ตรงรูไว้ครับ ใส่กระป๋องแก๊สเข้าไปกดเข้าไปตรงๆนะครับ หนึ่งสองสาม
พี่มันแกล้ง
แล้วก็หมุนนะฮะปิดประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับตอนนี้แก๊สเข้าสู่ระบบ อ่ะคราวนี้เราก็จะวาง test ไป test กับพื้นแล้วกันนะ อ่ะแก๊สเงียบๆไปแล้วเนี่ย พอมันเข้าสู่ ท่อระบบภายในปุ๊บมันก็จะเงียบพร้อมใช้งานนะครับ อ่าวิธีก็ ปล่อยวาล์วแก๊สนะครับให้แก๊สวิ่งออกมานิดนึง แน่นเหมือนกันฮะ อ่ะมีเสียงออกมาแล้วนะครับปล่อยให้มันเสียงแก๊สออกมาแล้วก็จุดไฟนะครับกดตรงนี้ลงหนึ่งสองสาม เห็นไฟไหมฮะตอนนี้ไฟขึ้นแล้ว เห็นเปลวไฟไหม นี่แค่นี้เองครับใช้แล้วใช้ได้เหมือนกันนะครับ สู้กับของราคาแพงๆได้อืมแต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องหนุนตรงตูดขึ้นนิดนึง นี่แหละ เห็นไหมมันเสมอลูกพี่ขอหม้อหน่อยครับ นะ เอาเยอะอย่างนี้เลย เราก็ใส่น้ำเข้าไปอย่างนี้นะฮะนี่จะต้ม น้ำชาบู วางลงไปอู้ เป็นเปลวไฟไอร้อนโผล่ขึ้นมาแล้ว ไฟติดไหมตูนแอปตูลองซูมข้างล่างนะครับ
ไม่เห็นนะ
นี่ความร้อนขึ้นมาแล้ว ใช้ได้นะครับแค่นี้เองใช้ได้อยู่นะราคาประหยัด
ร้อน ร้อนไหมพี่ชัย
ร้อนครับ
ผมไม่เชื่อเอานิ้วจิ้ม
หมายถึงว่า
จุ่ม
ร้อนเนี่ยคือไม่ใช่ไฟร้อนนะฮะแดดร้อนเนี่ยนะครับโอ้โหเหงื่อหยดปิดๆเลย โอเคแล้วก็เริ่มเริ่มต้มไปปรับไฟตรงนี้นะแล้วก็ดูว่า ร้อนขนาดไหนไฟขึ้นยังไง
มันต้องดูกลางคืนละมั้ง
อ่าเดี๋ยวรอความร้อน ก็เราก็ปรับให้ไฟแรงๆนิดนึงนะครับต้มน้ำ ก็ อันดับแรก ก็ต้องใส่เป็นคนอก่อนนะ อ่าจะใช้ผงซุปชาบูญี่ปุ่นนะครับอันนี้ จากเซเว่นนะครับเซเว่นจะมาเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะ สักประมาณครึ่งซองแล้วกันเนาะ อีกครับ แล้วก็เทลงไป หนึ่งซองนี้ต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับโดยประมาณ แต่ถ้าอยากจะเข้มข้นก็หมดซองก็ได้ครับไม่ว่านะฮะ นะ ใช้ได้นะครับใช้ได้ราคาถูก แก๊สอ่าตัวนี้ผมซื้อมากระป๋องละเจ็ดสิบห้าบาท เตาสองร้อยประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้ ส่วนเซ็ตหม้อก็ประมาณ สองสามร้อย มีขายนะครับใน Lazada นี่ ใครอยากไปแคมปิ้งก็ลุยได้เลย อือหือเผลอเทไปเกือบหมดรับรองเค็มปีแน่นอนนะ เรียบร้อยครับ ใช้ดีครับใช้ดีสมราคานะฮะ แล้วก็ ปิดฝา อืมอันนี้รอน้ำเดือดนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกัน
Two thousand years later.
ตอนนี้ผ่านไป ประมาณสามนาทีนะครับ เดือดแล้วนะอันนี้หมุนปรับปรับแก๊สตรงวาล์วประมาณครึ่งหนึ่งนะครับสามนาทีร้อนไวมากนะเอาเรื่องนะ อ่า ใส่หมูเข้าไป ผักหน่อยไหมพี่ ผักลงเลยนะฮะ อู้นี่ไปกินชาบูกลางป่าได้โอ้โหแจ่มเลยนะใช้ได้เลยอู้น้ำเยอะไปฮะ
ไม่มีหมู
อืมต้องขนหมูเข้าไปครับหรือไม่ก็ อ่าโดยรวมถือว่าโอเคนะครับราคาประหยัดใช้ได้ครับสมราคาเลยนะ มา มานี้ นะยังดันอยู่นะครับพี่ แจ่มครับแจ่มครับ เดี๋ยวให้ดูตรงกล่องอีกแป๊บนึงนะฮะอืม นี่นะฮะกล่องแต่ว่ากาวหลุดนะครับแต่สินค้าไม่ได้เสียหายนะ หน้าตาก็ประมาณนี้สองร้อยกว่าบาทนะครับคุ้มอยู่ครับ ไม่แพงนะใช้ได้ ก็อ่านี่นะรุ่นเขาครับ วาย ซี สองศูนย์หนึ่ง ลองไป search ดูนะครับ Lazada ไม่แพงครับ ซื้อเก็บไว้ติดตัวครับเผื่อฉุกเฉินใช้ได้อยู่ครับ มา คราวนี้เราก็ได้ชาบูกันแล้ว มื้อเด็ด ยามกลางป่า นะหมูเริ่มสุก สุกแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ชอบสุกมากก็กินได้เลยนะ เพื่อความปลอดภัยก็ต้องอุ่นๆร้อนๆนะครับ